อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก <laughs> แต่ทะลึ่งดิ
อันนี้คืออร่อย
เออกินก็กินอร่อยอย่าทะลึ่ง
น้ำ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 
แหม
น้ำน้ำ น้ำน้ำน้ำอุ้ย
หิวมั้งนะแม่
หิวนะ
ฟื้นจากไอ้นั้นป่ะฟื้นจากไอ้ท้องเสียป่ะ มันจะโหยไง หิวโหย hungry
กินข้าวก่อนไม่ค่อยกินน้ำลูกอิ่มพอดี
จะแฮงเหรอแฮง
กิน
กินปะ
กิน
เมื่อคืนกินนมเยอะป่ะ
สองขวด
เหรอขวดเล็กป่ะ
ขวดเล็กสี่ขวดข้าว
อ่า กี่โมงอะกินกี่โมง
ตอนเขานอนมาก็กินไปขวดนึง แล้วกลางคืนก็ร้องกินตีสอง
ตื่นกี่ครั้งอะเมื่อคืนเนี่ย
ครั้งเดียวกินนมแล้วก็หลับ
ฮะ
ยำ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 
ก็นั่นแหละตื่นกี่ครั้ง
ครั้งเดียว ครั้งที่กินนมนั่นแหละ ก็หลับ
ตื่นกี่โมงวันเนี้ย
โอ้สายอ่ะตื่นน้องแพรวอ่ะดักน้องแพรวนอนด้วย
โมงครึ่งเหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่แพรวมาเรียกไป
ที่มันเคาะเรียกพ่อ บอกเอ๊ะแบบนี้มาเคาะเปล่าวะ
อันนั้นยังไม่เจอนอนกับน้องแพรวอยู่โอ้ยตื่นสายไปเนี่ย
อ๋อที่มันเรียกยังไม่ตื่นเหรอน่ะ
ยังหลับ
2 โมงนะตอนนั้นน่ะ
ยังไม่ตื่น นอนรถ
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ
นั่งรถเสียมั้งแม่ลูกกินตรงนู้นเหรอ
เออไม่ถนัดไม่ถนัดไม่ถนัด อร่อยอร่อย
กินหมี่ กินหมี่แล้ว
มีเกี๊ยวนะเกี๊ยวลองเกี๊ยวดิ
กินข้าวมันไก่ กินมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ข้าวมันร้านไหนอะ
ร้านทะเลมีทั้ง
เอาข้าวมันให้ลุงกินเนี่ย เอา
กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว ไอ้หน่อยพาไปกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
เหรอ
มากินนี่อิ่มก่อนลูก
ปีนละปีนป่าย
แม่หนูสั่งมาห้ามมาเลยนะ
กินข้าวอิ่มก่อน
ไม่ได้ซื้อขนมมา
เออปู่ไม่ทำอะไรล่ะ
เห็น
เขาไปนู่นเขาไปนู่นทวดเขาไปนู่นเออเขาเดินผ่านเฉยๆก็ไม่ได้
เขาไม่ได้ยุ่งอะไรกับตัวเองเลยนะ เนี่ยเขาไม่ได้ทักทายเลยเห็นไหมเนี่ย
ด้วยเขาเดินผ่านไปนู่นเลยเนี่ย
กินน้ำก่อนเอากิน ซดน้ำซดน้ำ
เก็บดิลูกเก็บซ่อมดิเก็บซ่อมดิลูก
แล้วก็กินยากลางวันอีก
เก็บให้ปู่มาให้ปู่ อ่ะเก่งจังเก่งมากเก่งมากตบมือตบมือตัวเองหน่อย
ซดน้ำนี่ นี่ซดน้ำอีกแล้ว
อ่ะไปมัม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 ต่อ
มา
มัมมัม
ชอบกินเอง
นามิ เดี๋ยวย่าเก็บนะเดี๋ยวอดกินนะลูก
ไม่เอาลูกไม่เอาสกปรกค่ะ ไม่เอาค่ะวางไว้ค่ะ วางไว้
มันเป็นผ้าเช็ดโต๊ะลูก สกปรก
ไม่เช็ดมือมันตลอด มาเลยมา มากินต่อกินอีก มากินต่อ ยำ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 เอาบึ้งบึ้งบึ้งอ่ะย่าไปนี่นี่มามามาเอามา บึ้งบึ้งบึ้ง กินต่อเร็ว
กินไปหม่ำไปเล่นไป
น้ำน่าอร่อยไหม อร่อยไหมเปล่า ไม่เผื่อ ชอบกินของ
อ่ะมี
นี่กินเหรอ
กินแล้วไง ได้แค่นี้เนี่ย
<laughs> เดิน